อนาคตคุณมองเห็นอะไร เห็นว่ากฎเกณฑ์เป็นเรื่องสมมุติ เห็นความงามของประสบการณ์ เห็นถึงความเป็นไปได้ เห็นคำตอบของการมีชีวิต เห็นถึงสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น กับโลกใบใหม่ที่ให้คุณใช้ชีวิตได้แตกต่าง คอนโดใหม่ใกล้ม.ธรรมศาสตร์รังสิตเริ่ม 1.79 ล้านบาท โมดิสอวังการกล้าใช้ชีวิตเข้าใจอนาคต By AssetWise.